อ่าห้องนี้ขอโชว์หน้าหน่อยว่าไกด์แพทน่ะพาชมห้อง Exclusive เอ่อ วี ไอ พี มีห้องเดียวเท่านั้นแล้วก็จากปกตินะคะหนึ่งสองศูนย์หนึ่งราคาอยู่ที่เท่าไหร่คุณผู้ชมมาดูว่าที่โรงแรมจังหวัดสุรินทร์ไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิดนะคะคุณผู้ชมดูก่อนนะไกด์แพทจะบอกว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็ถ้ารับชมในคลิปนี้ไกด์แพทให้ราคาพิเศษด้วยมาชมดูว่านี่ ว้าวเอ้ยนะ คนไทยเอ้ยคนสุรินทร์ยังไม่เคยเห็นเลยไกด์แพทก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ นี่ค่ะ Exclusive VIP งามบอกดไลค์ให้แน่นี่นะคะ นี่ค่ะไกด์แพทเตรียมการโดยให้ทางโรงแรมนะคะเปิดแอร์รอเปิดทีวีรอเพื่อให้รู้ว่าเวลาที่เข้าพักเนี่ยไฟมันจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่เลยให้ชมกันนะ สวยไหม นะคะคุณผู้ชมจะรู้ว่าราคาไม่แพงเลยไกด์แพทจะให้ชมวิว ชมวิวสุรินทร์นะ วันนี้อากาศหนาวค่ะไกด์แพทใส่ผ้าพันคอไหมเอาผ้าสบายเบี่ยงมาเป็นผ้าพันคอนี่ค่ะเมืองสุรินทร์ชั้นสิบสองจ้า นี่นะคะอยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์แล้วมาชม รอบๆของห้องนอนสำหรับ Exclusive VIP นะคะ ให้ชมยังไม่บอกราคาค่ะแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าเอ้ยคือมันถูกแท้ สำหรับห้องที่จัดขนาดนี้ไม่ได้แพงอย่างที่คุณคิดนะ นี่เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวแพทพาไป ห้องใหญ่มากแล้วก็ซ่อนไว้ตรงนี้ค่ะ ซ่อนไว้ตรงนี้คือจะมีสำหรับใส่เสื้อผ้านะใส่เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ ใส่เสื้อผ้าแกแพทไม่ได้เปิดไฟนะ แล้วก็มีตู้เย็นอยู่ตรงนี้น้ำดื่มเนาะแล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำใหญ่ค่ะใหญ่ไหม อ่าห้องน้ำนี่เรโนเวทหมดแล้วค่ะ เรโนเวทเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย เรโนเวทเรียบร้อยแล้ว นะคะ ไกด์แพทมากับน้องผู้จัดการโรงแรมนะคะเลยต้องขออนุญาตสวมใส่หน้ากากเนาะ นี่ค่ะอ่าให้ชมนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมยังไม่จบในห้องนี้นะคะยังไม่จบในห้องนี้ เดี๋ยวเราไปชมตรงนี้กันต่ออ้าวว้าวจุกรู ยูฮูจุกรูยูฮูจุกรูยูฮูกดไลค์ให้เลยจุกรูยูฮูคือใหญ่มากแล้วคุณผู้ชมทราบไหมห้องนี้ราคานะคะมีสองที่นอนราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะบอกว่าไม่แพงเลย นี่โคตรคุ้มนะคะนี่ renovate เรียบร้อย ปรับปรุงโฉมใหม่ รอคุณผู้ชมเข้ามาพัก โอ้ ว้าว มีห้อง เขียนงานทำงานตรงนี้ด้วยอ้ามาชมห้องต่อเนื่องแป๊วว้าวว้าวปิ้ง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 เนี่ยงามบอไกด์แพทงามบอ <laughs> ดูก่อนนะคะ สวยมากราคานะคะบอกกันติ้งนองติ้งนองหนึ่งหมื่นสองหมื่นไม่เลยค่ะ ห้องพักเพียง หกพัน บาทต่อหนึ่งคืนเท่านั้นนอนได้สี่คนนะคะเอาสี่คนหานะเท่าไหร่แต่ถ้ารับชมจากช่องนี้ลดให้เหลือ ห้าพันห้าร้อย บาทต่อคืนเอามาหารสี่โคตรคุ้มเลยนี่เห็นไหมคะ อ่า ห้องน้ำก็ไม่ต้องแย่งกันมีฝั่งนี้ให้ใช้อีกจ้า นี่นะคะห้องน้ำเป็น shower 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 นะคะก็อย่างที่บอกว่าเตรียมยาสีฟันแปรงสีฟันมาดีที่สุดกันปัญหาต้องไปหาซื้อเนาะเพราะส่วนใหญ่โรงแรมก็จะมี shower เอ้ยมี แชมพูยาสระผมนะคะ cotton bud แล้วก็ที่ใส่หมวกอาบน้ำนะคะแต่ที่นี่ก็จะมีแปรงเอ้ยไม่ใช่แปรง ไม่ไก่แพทนี่แปรงได้ยังไง หวีนะคะ แล้วก็ dental นะคะ dental แล้วก็ แปรงชุดแปรงสีฟันค่ะโอเคนะ dental set นะคะ นี่ค่ะบ๊ายบายไกด์แพทเองมาถ่ายทำเองนะคะนี่เลยค่ะมีชุดให้ใส่เพราะฉะนั้นว้าวว้าวห้อง Exclusive VIP มีห้องเดียวเท่านั้นนะ ราคาต่อคืน หกพัน บาท ไม่ขายขาย ห้าพันห้าร้อย บาทถ้าคุณผู้ชมที่ใครรับชมทั้งนะคะ foreigner หรือว่าใครก็ได้ที่เข้ามาชมคลิปนี้ นะคะแจ้งบอกโทรมาบอกไกด์แพทไกด์แพทจะให้ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะมีห้องเดียว นะคะนี่ ต้องการขายต้องการส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวนอนสี่คนคุ้มมากค่ะคุณผู้ชม มีสี่คนนอนเลยจ้า นี่ค่ะห้าคนก็ได้ค่ะนอนโซฟาคนหนึ่งไง <laughs> ไกด์แพทเจ้าคือว่าถูกใจข่อยแน่ เห็นไหมคะอ่าแล้วก็มีซื้ออะไรมาทานกันเล็กน้อยก็ได้ นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็มีไมโครเวฟให้ด้วยน้ำดื่ม สี่ขวดจ้าเห็นไหมคะ กิ๊บเก๋อยู่เลยแก้วไหมบางคนไม่เคยเห็นนะเนี่ยมีกาแฟให้ด้วยจ้าเพราะฉะนั้นนี่ค่ะนั่งชมห้องนั่งเล่น living room ตรงนี้เลย นะคะว้าวว้าวว้าว นี่เห็นไหมคะ พาชมวิวเมืองสุรินทร์มุมนี้ค่ะ อ่าพาชมวิวสุรินทร์มุมมุมนี้ด้วยนะ มาดูกันเลยจ้า สุรินทร์นี่ค่ะ เมืองสุรินทร์นะคะ ค่ะ โรงแรมอยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์ค่ะ บ้านไกด์แพทอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะ ก็เป็นคนในเมืองนะคะ เดินมาโรงแรมก็ยังได้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวพาไปชมห้อง เฮ้ยไม่ใช่ พาไปชมสระว่ายน้ำ swimming pool ค่ะ เห็นไหมราคา หกพัน บาท แต่ใครเข้าชมคลิปนี้เหลือ ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ เห็นไหมนอนได้สี่คนจ้ะห้าคนก็ได้ คนที่หก คนที่ห้านอนโซฟา